ทักทายสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้นำภาพพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์นี้ นับว่าเป็นเอกลักษณ์ หรือเป็นเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังเลยก็ว่าได้ คือเป็นพิมพ์ที่เรียกกันว่าพิมพ์เกศทะลุซุ้ม เป็นพิมพ์ที่มีความพิเศษกว่าพิมพ์อื่นๆที่ตรงพระเกศขององค์พระจะยาวแหลมผ่านเส้นซุ้มด้านบนขึ้นไปเหมือนยอดพระเกศทะลุซุ้ม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ ภาพพระสมเด็จที่ได้จากการใช้กล้องดิจิตอลที่มีความละเอียดสูงนี้ สามารถมาขยายดูรายละเอียดได้ถึง 1,000 เท่า ซึ่งมีพื้นฐานความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว สามารถหาจุดสังเกตที่สำคัญของพระสมเด็จวัดระฆังแท้ได้หลายประการ ซึ่งก็จะได้นำเสนอให้ท่านผู้ฟังดูภาพประกอบและพิจารณากันต่อไปนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มหรือเรียกกันมานาน เนื่องจากพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์นี้นะครับ พระเกศของพระจะยาวทะลุซุ้มครอบแก้วขึ้นไปจรดทะลุซุ้มของแม่พิมพ์นะจรดของแม่พิมพ์ด้านบนนะครับ มีแม่พิมพ์อยู่หลายตัวจึงแยกเรียกให้รู้ว่าเป็นแม่พิมพ์ใดตามแนวทางการศึกษานะครับ ร่องรอยการผลิตนั้นๆ ในส่วนของแม่พิมพ์นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องศึกษาและทำความเข้าใจกัน เนื่องจากสิ่งของใดๆก็ตามที่เกิดมาจากแม่พิมพ์ ก็ย่อมจะมีอะไรๆนะครับ หรือร่องรอยของแม่พิมพ์ปรากฏอยู่ให้พิสูจน์ได้สิ่งแรกที่สายตาของเรานะครับ พิมพ์หน้าตาหูคางเป็นอย่างไร ที่เห็นเป็นอันดับแรกคือหน้าตารูปร่างนะครับ พระก็คือพุทธลักษณะว่าเป็นอย่างไร ถ้าจะศึกษาอันดับแรกก็คือรายละเอียดของพิมพ์ ต่อมาก็คือเนื้อหา หมายถึงวัสดุที่นำมาสร้างพระในยุคต้นๆ ยุคนั้นๆนะครับ รุ่นนั้นธรรมชาติความเก่าความอายุนะครับ ธรรมชาติยังแยกออกเป็นธรรมชาติดั้งเดิม ธรรมชาติเปลี่ยนแปล แปรเปลี่ยนธรรมชาติแปลงปรุงนะครับ ตามธรรมชาตินะครับผลิต ทั้งหมดนี้สำคัญทุกเรื่องต้องถูกต้องทั้งหมด จึงจะแท้ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับเห็นไหม รอยปีกแยกเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ซุ้มครอบแก้วมี การหดตัว ปลายพระเกศแหลมทะลุซุ้ม สังคมยอมรับและมีมูลค่ารองรับนะครับถ้าไม่ถูกต้องสังคมก็อาจจะไม่ยอมรับ และไม่มีมูลค่ารองรับด้วยเช่นกันนั่นเองเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงสมบูรณ์ชัดเจนวันหน้าสีขาวอมน้ำตาลเนื้อจัด มวลสารครบเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวขุ่น เห็นนะครับแร่ทองคำบริสุทธิ์ ผิวบุ๋มบ่อรูพุนนะครับเนื้อแห้งแกร่งหนุกนุ่มเห็นไหมฮะคราบผงฝ้าขาวบางๆของพระดูเป็นธรรมชาติคลาสสิกตามกาลเวลานั่นเองนะครับ มีแร่เหล็กแร่ไพดำการสร้างพระสมเด็จแบ่งแยกออกได้3ยุคนะฮะยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ แต่ละยุคก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับใน พระยุคต้นนั้นจัดได้ว่ามีการสร้างหลายๆรูปแบบนั่นเอง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ทรงสมบูรณ์ชัดเจนองค์นี้นะครับ ในการสร้างพระนั้นผู้ที่แกะแม่พิมพ์ถวาย พระคุณสมเด็จนั้นยังแบ่งออกได้อีกก็คือ พระเนื้อจัดความเก่าแก่ จะต้องดูที่องค์จริงหลายๆองค์ดูบ่อยๆจนติดตานั่นเองดูขอบข้างนะครับ มีทั้งช่างชาวบ้านช่างสิบหมู่และช่างหลวง ซึ่งแต่ละแม่พิมพ์นั้นก็ มีรอยยุบรอยย่นรอยยับรอยแยกรอยลาแตกลานเห็นไหมฮะ รอยหลุมบ่อบนเนื้อผ้านั่นเองนะครับ ก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป ช่างหลวงที่แกะแม่พิมพ์ถวาย องค์สมเด็จนั้น นะครับดูขอบข้างนะครับเป็นธรรมชาติความเก่าแก่ตามกาลเวลาอายุ100 กว่าปี ซึ่งก็มีอยู่3ท่านด้วยกันนะครับก็จัดว่าแกะแม่พิมพ์ได้สวยงามที่สุด และเป็นที่สมพอพระทัยอย่างยิ่ง คือ 1 ท่านหลวงวิจิตรนฤมล 2 หลวงสิทธิโยธารักษ์ 3 หลวงวิจารณ์เจรนัย โดยเฉพาะแม่พิมพ์ของท่าน หลวงวิจารณ์เจรนัยนั้นนะครับท่านสมเด็จ สมพอพระทัยยิ่งนักนะครับ เพราะมีขนาดที่เล็กและสวยงามในทุกๆด้าน แม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลนั้นก็ พระส่วนมากที่พบจะเป็นพระที่สร้างและแจกกันในวัง หลวงเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง รวมถึงแม่พิมพ์ของท่านนะครับหลวงสิทธิ์นะ ด้วยเช่นกันนะครับพระที่มีการสร้างมากที่สุดในปีเมื่อปี 2411 พระบาท สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ ก็มีการสร้างพระถวายกันเป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียว แต่แม่พิมพ์ที่พบนะครับมักพบเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมล และหลวงสิทธิโยธารักษ์ การสร้างในครั้งนั้นแล้วเสร็จเมื่อปี 2412 นะครับและยังพบว่ามีการสร้าง ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2415 ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ดูไหมนะมีแร่เหล็กไหลไพดำอยู่นะฮะ พระแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับต่างจากแม่พิมพ์ช่างหลวงท่านอื่นก็ตรงมีเส้นขอบเฟรม ด้านบนนะครับและขอบ บางท่านเรียกว่าขอบกระจกหรือเส้นวาสนาก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เพราะถ้าองค์ไหนมีเส้นขอบกระจกเนี่ยหรือว่าก็เส้นวาสนา ก็จะทำให้พระองค์นั้นมีราคาสูงถึงหลักล้านนั่นเองนะครับ จึงเป็นที่มาของคำว่าเส้นวาสนาเงินล้านนั่นเอง เส้นนี้สำคัญจะไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> สำคัญมากทีเดียวครับเพราะเป็นเส้นที่บ่งบอกได้ว่า เป็นแม่พิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์เจรไนยซึ่งของ ท่านอื่นๆเนี่ยหรือองค์ไหนๆนะครับติดชิดไม่พบเส้นขอบเฟรมหรือเส้นวาสนา ก็จะราคาตกกันเลยครับมีหนำซ้ำนะครับตีเป็นพระเก๊กันเลย เพราะฉะนั้นนะครับเส้นขอบเฟรมเห็นไหมฮะมีขอบกระจกหรือเส้นวาสนาด้านบนนะครับ ก็ยังเป็นจุดที่สำคัญอีกต่อไปในการพิจารณาครับถือเป็นจุดสำคัญอย่างยิ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหากนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานสืบต่อไป สวัสดีครับ